สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเมโลดี้เอง วันนี้มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังค่ะ งานวิจัยจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือ วว ที่นำสมุนไพรบ้านๆ อย่างใบเตยมาเพิ่มมูลค่าสุดว้าว วว เขาได้พัฒนาใบเตยเป็นสารสกัดเพื่อสุขภาพกระดูกและข้อ ตอบโจทย์สังคมสูงวัยของเรามากๆเลยนะ ผศ. ดอกเตอร์ วีรชัย อาจหาญผู้ว่าการวว บอกว่าโครงการนี้สำเร็จแล้วโดยเฉพาะต้นแบบสารสกัดใบเตยที่มีประสิทธิภาพในห้องแลบต่อภาวะโรคเกาต์ ใบเตยที่เราเห็นบ่อยๆ มีสารเคมีธรรมชาติหลายชนิด เช่น ฟลาโวนอยด์ ฟีนอล ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้หลายด้าน จากผลทดสอบในห้องปฏิบัติการพบว่าสารสกัดใบเตยช่วยลดกรดยูริกในเลือดหนูทดลอง การขับทิ้งทางปัสสาวะเพิ่มขึ้น แถมไขมันในตับยังลดลงปลอดภัยทั้งแบบเฉียบพลันและกึ่งเรื้อรัง ค่าความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล เขาผลิตในระดับกึ่งอุตสาหกรรมได้จริง ใช้วัตถุดิบ สามสิบ กิโลกรัม ได้สารสกัด สอง หกสิบสอง กิโลกรัม ผ่านมาตรฐานอาหารครบถ้วนนอกจากสารสกัดวว ยังต่อยอดทำเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์กัมมี่เยลลี่เสริมสารสกัดจากใบเตย ในกัมมี่มีน้ำมันงาดำสกัดเย็นที่ช่วยเรื่องข้อ แถมลดน้ำตาลหมอก พกพาเคี้ยวเพลินๆ การพัฒนาใบเตยสู่สารสกัด และผลิตภัณฑ์สุขภาพนี้ เป็นผลงานสำคัญของ วว ที่ช่วยยกระดับ สมุนไพรไทย ตอบโจทย์อุตสาหกรรมสุขภาพ และอาหารแห่งอนาคต พร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เกษตรกร และผู้ประกอบการไทย สร้างความยั่งยืนให้เศรษฐกิจฐานราก น่าภูมิใจมากๆ ใครสนใจอยากรู้เพิ่มติดต่อวว ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ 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 ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย